สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หญิงมีอะไรแปลกๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วนะคะ อย่างที่เพื่อนๆรู้เลยนะคะ หน้าหนาวในประเทศฟินแลนด์คือจะโหดมากนะคะ ลบยี่สิบ ลบสามสิบ องศากันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนหิมะนั้นก็ท่วมท้นล้นเลยนะคะ หิมะณตอนนี้ราวๆหกสิบเซนติเมตรนะคะ หรือสูงกว่าครึ่งเมตรนะคะ ทุกที่นะคะ ไม่เว้นแม้กระทั่งสุสานค่ะ แต่หน้าที่การทำงานในสุสานก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ หญิงมีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนสุสานนะคะ แล้วหญิงก็สะดุดตากับเครื่องหน้าตาแปลกๆอยู่เครื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งหน้าตาจะเหมือนเครื่องปิ้งย่างนะคะ ก็จะมีสายลวดขดอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ ขนาดเท่าฝาโลงนะคะ ซึ่งหญิงก็แปลกใจเหมือนกัน เพราะตอนแรกหญิงคิดว่าการฝังศพเนี่ยเขาฝังเฉพาะหน้าร้อนเท่านั้นนะคะ เพราะเห็นหิมะมันเยอะแล้วพื้นดินก็เป็นน้ำแข็งค่ะ แต่เขาบอกไม่ใช่นะคะ ถ้าคนตายทั้งปีเขาก็ฝังทั้งปีนะคะ เจ้าเครื่องนี้จะมีแต่ฝานะคะ เมื่อคว่ำลงมาก็จะลักษณะเท่าฝาโลงนะคะ ทำงานด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ แค่เสียบปลั๊กทิ้งไว้เท่านั้นนะคะ เครื่องนี้มันก็จะอุ่น แล้วก็มันจะละลายน้ำแข็งในดินนะคะ ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศหรือ
And now stop heat.
ระดับความฟรีซของน้ำแข็งในดินเลยค่ะ เสียบทิ้งไว้นะคะ ด้วยความที่เครื่องจักรที่ขุดดินหลุมฝังศพเนี่ยมันจะเป็นเครื่องจักรเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีตัวช่วยที่ละลายน้ำแข็งในดินค่ะ หญิงก็ไม่รู้ภาษาฟินนะคะ ภาษาไทยก็ไม่รู้ค่ะ เพราะบ้านเราไม่มีนะคะ สุรัตยะ ตัวละลายอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะตอนแรกหญิงก็ถามว่าเป็นที่ย่างศพเหรอ ที่อบศพเหรอ เขาบอกไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกับศพนะคะ จะเกี่ยวกับดิน แล้วก็คนที่ดูแลดินก่อนทำพิธีขุด ทำพิธีฝังนะคะ เมื่อความร้อนได้ที่แล้วนะคะ ก็จะมีไอระเหยนะคะ ไอความร้อน ไอความอุ่นขึ้นมาแบบนี้นะคะ เมื่อดินละลาย เท่าอุณหภูมิปกติแล้วนะคะ เขาก็อาจจะมีรถเล็กมาขุดนะคะ ขุดเป็นช่องเท่ากับโลงนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ จะมีแผ่น พลาสติกหนานะคะ มาคลุมหลุมไว้นะคะ ปิดไว้แบบนี้นะคะ ข้างล่างโล่งว่างเปล่านะคะ ยังไม่มีศพนะ แล้วก็จะมีดินกองไว้แบบนี้นะคะ ส่วนเมื่อทำพิธีฝังศพเสร็จ ดินเขาก็จะเอามากลบตรงนี้ให้เป็นดังเดิมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ